โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมในเกมใหม่ครับนะครับ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กับคุณมินอีกแล้ว
เลอะ
ที่มาใหม่ของคุณมินก็คือ นี่ skin อะไรเนี่ย
จะกิน ไม่รู้
Super Dog โอเคครับผม อันนี้เราก็เล่นเป็นด่านส่วนมาครับ ที่เล่นค้างคาไว้ ผม cast ไปแล้วอยู่ดีๆมันก็ตัดคลิปไปเองครับผม ผมก็เลย เดี๋ยวถ่ายมาให้ดู ความเจริญรุ่งเรืองของเซิร์ฟนั้นก็มีอยู่ หก diamond ซึ่งตอนนี้ใช้หมดแล้ว
โอ้โหโคตรเล็กเลยเฮีย
craft pickaxe ไปสองอัน
โอ้โหแม่งก็ใหญ่เกิน
เออ ปรับเร็วๆ รอคุณมินเขาปรับปุ่มก่อนครับ
โอ้โห what the fuck
นี่มันก็จะเป็นด่านด่านโอ้โห อะไรนะ
เฮียละ เออ
เปิดไว้นั่นแหละ มินเร็ว
ฮะ
เร็ว
เร็วไหมแป๊บนึง
โอ้โหโยโยโย
มันก็ใหญ่เกินไปแล้วนะเฮ้ย เล็ก ซูมเข้า อืมมันก็เล็กเกิน
เห็นหน้าคุณมินและตลกว่ะ
เออ
พอยัง
ไปดิ มันก็อืดเกิน
ไป อ่ะ มึงนำเลยมิน
แป๊บหนึ่งมันอืด เออเอาดิไปไหน
นี่ตามทางเนี่ยนำดิ
โอ้โห what the fuck
ง่ายนิดเดียวเอง
เอื้อ
ยังไม่ทันไรคุณมินตายแล้วครับผม งั้นขอไปก่อนเลยนะ
อืม
เดี๋ยวก็รออยู่ดีนั่นแหละ ฮึบ มินได้เข้าโหมด pickaxe ไอ้นี่ไหม เอ้า
เข้า
ถอยหลังเยอะไปอีก ถ้าเล่นไม่ได้ยังไงเดี๋ยวก็
เอ้ยได้แล้ว
เนี่ยเขาเรียกว่ากระโดดตัดหน้า
อ่ะ
<laughs> กดวิ่งดิฮึบ จึ๊บจึ๊บ
รอด้วย
จะกระโดดอยู่แล้วเมื่อกี้ เร็ว เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นก่อน ฮึบ มันยากจังเว้ย
เอ้ยเออตกด้วยกันเลย
เดี๋ยวว่าพวกเรากากวะเนี่ยมิน
เออ เดี๋ยวใช้โหมดบินแม่งเลย
อย่าบิน อย่าบิน เดี๋ยวขอไปถึงก่อนแล้วมินทีพีมาก็ได้ ถึงแล้วมิน ดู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 เขาดูเขาถึงแล้ว
ฮะไหน มา
มาดิทีพีมา
เดี๋ยวกูไปหา
เฮ้ย อย่าทีพีแบบ เข้าลาวานะเว้ย โอเค จะไปยังไง
โอ้โหเย็ดแม่
โอ้โหยัดแม่ เออ เอาอย่าบอกนะเกิดข้างล่างอะ
เอื้อหัวตก
ไอ้เชี่ยทำไมมันไม่มีที่ save วะ หรือว่าเราไม่ได้ save เอง เอาเหี้ยละเล่นใหม่อีกละ ขี้เกียจแล้วนะ เออไม่มีที่ save ด้วย hardcore จัด
เดี๋ยวได้ยัง
ได้แล้ว
รอก่อน
มันไม่มีที่ save อะมิน จะรอดไหมเนี่ย
ฮะมันมีที่ save เหรอ
เอองั้นเรา
เสกมาดิ
งั้นเราขอเสก
เสก
เตียงซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอ pickaxe ก่อน โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเสกให้
อืม
เตียง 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 รู้สึกว่าจะเลยมาแล้วหรือเปล่า
อืม สองอัน ก็พอแล้วนะ นอนนอนนอน
เดี๋ยวดิ มันยังไม่มืดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัย
เอื้อตก
เมียนมันยืนดีๆไม่เป็นหรือไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็ขอปรับเวลามันเป็นมืด เพราะไม่งั้นเราไม่รอดแน่
มือยัง
มืดละ
นอน
นอนได้ ชั่วโมงหน้าหมา
เออหมาจ้องหน้า
มองหน้าหมาด้วยตอนนอน
ไป
โอเค
อ้าวขึ้นไม่ได้อะไปไม่ได้ขุดเตียงเลยแล้วกัน
เฮ้ยอย่าขุดเอ้า
ขุดไปแล้ว
เวลาตายมันก็ไม่ save ดิ
ก็ตรงนี้ไง
เออวะ เดี๋ยวปรับเวลาให้กลางคืนใหม่ก็ได้ โอ้โห คุณวินทำอะไรให้มันยุ่งยากอีกแล้วเนี่ย
อะไร
กูอุตส่าห์ขึ้นได้
อ่ะไปทางนู้นเหรอไม่ไปทางนี้เหรอ
ทางนั้นก็ลงดิ
เออว่ะ แล้วกูจะลงไปวะ
มิน มึนแล้ว มึนแล้ว
ไป
เดี๋ยวเขาก็เออมินกระโดดไปก่อนก็ได้ ได้เปล่า
เปีย ไฟ
มาแล้วคุณโซนเรามาแล้ว
เฮ้ยอันนี้คืออะไรกดแม่ง
เฮ้ยมันปิดไฟ มิน
เอื้อติดยักกู
เดี๋ยวมึงค่อยทีพีกูมาก็ได้นะ
อุ้ยโซนแล้ว
อย่าพาพูดดิ อย่าพาพูดดิโอ้ยเสียวเลยเนี่ย เฮ้ยโอเคมาถึง
เอื้อ ตก
อ้าวอ๋อนี่ไงปุ่ม มีปุ่มพอดีโอเค
ทีพีแป๊บ
เอ้าแม่ง เอ้ามึงกดปุ่มเลยนะมิน
ไหนวะ
ข้างบนอะ
มาดิว โอ้
เอากูละ
ย
กูละกูละ
จะบึ้ง
มาแล้วโอ้โหด่าน อุ้ยอลังการแท้เอ้ยมินไม่นอน save ก่อนเหรอ
เออวะ เออแล้วจะนอนยังไง
โอ้งั้นเราขอ
ลองขอเสก
เสกบล็อกอีก
อันนี้ขอไปก่อนแล้วกัน
แล้วแต่เลยงั้นเกิดแต่เกิดข้างล่างนะ
อะไร
ถ้าตายอย่าเกิดข้างล่างนะ
เฮ้ยโซน
อย่าตายดิ
อีกนิดเดียว
ก็อย่าตายดิ
กูก็พีพีมได้ มาแล้วโซน
มึงตายเหรอ
ไม่ตาย
เอ้ามึงเล่นเสร็จแล้ว
เฮ้ยเกือบตก
กูยังไม่ได้ save เลยนะมิน
ไม่ต้อง save เฮ้ยอุ้ยเกือบเออบายตก
ชีวิตนี้
แล้วเตียงอ่ะ
เดี๋ยวได้รีบไงเฮ้ย
นอนยัง
เดี๋ยวดิโอ้โห รีบร้อนยัง เดี๋ยวปรับให้เป็นกลางคืนก่อนแม่ เอ้ามันก็กลางคืนแล้วนี่หวะกลางคืนป่ะวะ
อืมไม่เช้า
เช้าเหรอ
นอนละ
หมอนมองว่าหมาอีกอะ
<laughs> เงอะ
ชึบ ไปก่อนเลยมึงอะ ได้ข่าวว่าฮอตเหรอ โอ้โหฮอตจนเกรียมเลย
โอ้โอ้บัก อีกแล้วเฮีย
เป็นไร
โอ้ยตกเลย
เมื่อกี้เป็นไรอะ
ไม่รู้
เอ้า
เป็นอะไร
ตายเหมือนกันวะ เฮ้ยเอ้า
โอ้ยเป็นยะเป็นยะ
ไม่ได้กดกระโดดอ๋ออ๋อหลุดปะเนี่ย หลุดปะ
หลุด
เมื่อกี้กดผิด sorry เข้าดิ เกิดที่เดิมมันอะ
ที่เดิม อ๋อ
ได้ข่าวว่าโอ้โหกูฮอตมากเลยตอนนี้
อุ้ยโซน
ได้ยังอะ
เอื้อ
โอ้โห ลุ้นแทบตายที่เหลือก็ตกเนี่ยนะ ไปดิ
เอื้อ
จะใส่ชุดอะไรเดี๋ยวเราให้ผมทาย เอ้า กระโดดไม่ขึ้น
แยะแยะ
เครียด อันนี้อาจจะมีหลาย part หน่อยนะครับเพราะมันแกได้แค่สิบห้านาทีสองสามด่านเราปาไปเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย มินไปดิ
เราอย่าตก
อืมเดี๋ยวเปิดประตูให้
โอ้เรียบร้อย
เออเขาขอ ที พี นะ
มาเข้าแมปเลย
ไหนวะ ไหนแวไหนแวกดไหนวะมิน คำว่าเพื่อน
เพื่อน
ที พี ไม่ได้
ได้
ถ้าไม่ได้อ่ะ เอาเออว่ะโปรแกรมอัดพังเอ้ยบังเอ้า
อะไรล่ะ <laughs> ตกตายไป เดี๋ยวเสกก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งนะ หลบดิมินอย่าเพิ่งกระโดดนะเว้ย เน่เน่กูบอกตบแม่ง
เอา
บอกอย่าเพิ่งกระโดดนี่นี่กระโดดเลย
ไปที่เดิมเลย
มา วาร์ปมาดิ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเดี๋ยวปรับเวลาก่อน
อุ้ย
เฮ้ยเครียดเลย
<laughs> ดวงรักกระโสน
เบื่อ เบื่อหมาว่ะ โอเค ได้ข่าวว่าฮอต
นี่ไง
อือหือมันมืดอย่างเงี้ยละดานเนี่ย
มืดเหรอวะ
อุ๊ยตายว่ะ ยากอยู่นะ ตายป่ะเมน
ยังไม่ตายอ้วตายแล้ว
มึง
ที่เดียวกันด้วยเฮีย
กระโดดไม่ถึงอะตรงนั้นอะ อย่าเพิ่งกระโดดมานะ
ไปต้องแรงส่ง
เฮือ ตายวะ
เอื้อ
ตายปะ
ตายเลย
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอตบเป็นแรงส่งให้บอกให้ตบเมื่อไหร่ก็ตบนะ ไปก่อนดิ เดี๋ยวขอตบเอง เอ้าตาย
เอื้อตายลืมวิ่ง
เอ้ากระโดดไปถึงอุ้ยจะผ่านไหมเนี่ย
เออได้แล้ว เฮ้อได้อีกแล้ว
โอ้โหใครจะว่ายน้ำลาวาวะเหี้ย
เฮ้อได้อีกแล้ว เฮ้ยโอ้ยลืมวิ่ง
เฮ้ยมีนึงไปได้ไงวะตรงนั้นอะ
ไปได้คนมันเทพคนมันเก่ง
ไปปกติเลยเหรอ
อืม ก็วิ่งไปอ่ะ
ทำไมกูไปไม่ได้วะ เอ้ากระโดดเลย
เอื้อตกถอยหลังตกเอง
เอ้า ไม่ได้กดกระโดด
เฮ้ยทำไมมึงเห็นเป็นในนั่นวะ
อะไร
ทำไมมึงเห็นเป็นในนั่นอะทำไมกูเห็นเป็นในนี้อะ
อะไร
เนี่ย
มึงลงมอสเปล่า
เออก็ลงบอสภาพสวยอะ
ไม่รู้อะโทรศัพท์มึงพังเปล่ามิน
ไม่ใช่โทรศัพท์กู เอื้อ
หนึ่งสอง
กระโดดไม่ได้
เชือกโอเคขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นไปถึง โอเคครับ ยอมรับมึงกล้าดี ฮัลโหลคุณหมอครับช่วยมารับคุณบ้าทีโอเคครับผมเราก็มาถึง อีกด่านหนึ่งจนได้แล้ว
อืม
ตาย ฮึบ
กับน้องใช่ไหม
จึ๊บ
พี่โซนอาบน้ำยังอ่ะ
อาบแล้ว
โอ้โห มึงนี่
แคสเกมอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยอาบมิ้นถึงแล้ว
เอื้อ อืม
ง่ายจังวะด่านเนี้ย
อย่าไปเล่นไกลนะ
เล่นไหนหรอกโอ้โหโอ้โหมิ้นโอ้โห
โอ้โหอ้าวตกเอื้อ
โอ้โห
หน้ามัน
วิ อึ้งเลยอะ
โซนหลบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตกวิ่งเอื้อ
เดี๋ยวดิอ่ะโอเค อย่าเพิ่งกระโดดดิเดี๋ยวปรับให้เป็นกลางคืนก่อน
เอื้อ
โอ้โห กุ้มเลยไหมล่ะมืดตึบเลยนอนก่อนเอา
เอา
เอาเตียงเขา
เอา เอานักเกียงกู
ไอ้นี่นี่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
อุ้ยมองหน้าอีกแล้ว
มองหน้ากันอีกแล้ว สิบเอ็ดนาทีแล้วเร็ว
เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดนาทีสี่สิบกว่าวิแล้ว โอ้ยมันจะรอดไหมล่ะเนี่ย
เอื้อ
คนแรกเลย ตายว่ะ
เอื้อรอดปะโซน เอื้อเอ้ยตะเลิด
โอ้ด่าอย่างยากอะท่านผู้ชมโอ้
เอ้ย
ไปก่อนเลย ไม่รอดเลย
อือ
อุ้ยอุ้ยตื่นเต้น เออเรียบร้อย รอดไหม มินไปไหนแล้วล่ะ อยากลงไปหา creeper ข้างล่างก็บอกมาเถอะ เอา กระโดด กระโดดดีๆดิเฮ้ย
เออรอดตายแล้วกู
มากระโดดมา อย่าตะเลิดนะ ไปก่อนเลย
แป๊บนึงดิ
เออเอ้ยจะตกอยู่แล้วน่ะ ไปดีเร็ว
เออ
อุ้ยถึงแล้วไปดี
เอา
เดี๋ยวกดให้
กดไปแล้ว
ไปดี
โอ้ โซ
เดี๋ยว
กดไปยัง
เอาล่วง
ดีพีมาเลย
เดี๋ยว แป๊บนึงหูด่านมันจริงด่านเขามันจริงอันนี้
เดี๋ยวก็มันนะ
อันนี้เป็นไงวะ
เฮ้ยอย่าบังจะรอ
โอ้โหเป็นงี้อีกแล้วเหรอ อย่าพึ่งดิแล้วเราจะนอนไหมเนี่ย เสร็จแล้ว เอาแล้วจะขึ้นไงวะ
ขึ้นเลย
ขึ้นที่นอนไม่ได้
ฮะไหน
เดี๋ยวปรับตอนกลางคืนก่อน
<laughs> ขึ้นได้ทำไมขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้
นอนละ
โอ้โห
<laughs>
โอ้ย ยากแท้แล้วด่าน ยังไงก็
อืมเดินแค่นี้ก็พอละ
สิบสามนาทีแล้ว พอก่อนไหมอยู่ที่ด่านนี้ก่อนไหมหรือจะไปด่านข้างหน้าก่อน
แล้วแต่ ผ่านละ
มันง่ายนะด่านอะ ไปดิ
เกือบตกออกเอาตก
เอา
อ้าวซอมบี้
มานี่มา วาร์ปมาเดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้แหละ ดูดิโอ้โหไอ้นี่ดิ เลื่อน
มาละมาละมาละ
เออโอเค ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
อ้าวขึ้นอ้าว
อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะบ๊ายบายคุณมินก็ขึ้นไปเลยโอเคบ๊ายบาย
สวัสดี งงด่านอะไรดี